MU-X สองจุดสอง ครับ กับสเต็ปการแต่งยอดฮิตครับ คันนี้น่าจะแต่งมาจากศูนย์เลย อันนี้พื้นฐานผมว่าหลายๆคนอยากเปลี่ยน ล้อยางสเปคเดิมก็คือขอบ ยี่สิบ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ แต่เปลี่ยนยางเป็น เอ ที ข้อดีคือมันลุยได้ในระดับหนึ่งนะ สิ่งที่ต้องเจอหนึ่งเสียงดังขึ้นนิดนึง ยางกระด้างขึ้นนิดนึง เพราะว่าเนี่ยดอกยางมันจะแข็งขึ้น แน่นอนครับ มีล้อ ต้องมีเบรก เบรกคันนี้ใส่มาเป็น สิบแปด แซด หน้าหลัง มันมีเบรกแท้ เบรกเทียบ เบรกจีน ก็ ใช้คำว่าตามราคาตามคุณภาพเนาะ แต่ถ้าแท้ทุกอย่างพระเบรกเกรดดีบอกเลยว่าเบรกดี ดีจริงอ่ะสำหรับโช้คคันนี้เปลี่ยนมาด้วยเป็น Queen Series ถามว่าโหลดแล้วเป็นไง ได้ลองมาหลายคัน รถตัวเองก็โหลดอ่ารถที่ใช้งานที่ออฟฟิศก็ใช้โช้คตัวนี้เนาะ สิ่งที่จะเจอหรือรถที่เปลี่ยนโช้คอะความกระด้างจะมานิดนึง แต่แต่ถ้าถาม Profender ไม่ได้น่าเกลียดกำลังดี ถัดมาคันนี้มีนี่ด้วยฝากระโปรง ฝากระโปรงมอนซ่า เอฟ วัน เออ มันคือทรงของ MU-X อะก็จะต้องมีฝาคาร์บอนด้วยเนาะ แต่งแบบนี้สวยขับดีไหมขับดีแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรหนึ่งเบรกก็หนักขึ้น เบรกยังไงหนักขึ้นแน่นอนสองยางยาง เอ ที เนี่ยมันหนักขึ้นอยู่แล้ว ชั้นผ้าใบอะไรมันหนากว่า อัตราเร่งอาจจะ drop ลงมานิดนึง แต่คันนี้เขาก็มีคันเร่งไฟฟ้า เลือกเป็นตัวท็อปก็ Boost Speed Next แล้วก็กล่อง ULTRA Boost ปลั๊กตรงรุ่นครับ เสียบอย่างเดียวเหมือนกัน ก็สเต็ปพื้นฐานของรถรุ่นนี้เลย เขาส่วนใหญ่ก็แต่งประมาณนี้